สวัสดีครับ เพื่อนพี่น้องที่รักทุกคนครับ วันนี้เพื่อนร่วมทางจิตเวชสู่สุขภาวะ มาถึงภาคที่2ตอนที่1นะครับ ภาคที่2ตอนที่1พูดถึงการสื่อสารจากใจถึงใจ ทำไมการสื่อสารจากใจถึงใจ ถึงมีคุณค่าความหมายและความสำคัญครับ ในยามที่เราประสบกับวิกฤตทางด้านของจิตเวช มีความบอบช้ำ มีความสับสนวุ่นวายอยู่กับอาการนั้น การที่ผู้มีประสบการณ์ตรง จะสื่อสารกับบุคคลภายนอก แม้กระทั่งคนที่เขารัก ก็ทำได้ด้วยความยากลำบากครับ ด้วยอาการเอง ด้วยตัวยาที่กำลังเข้าไปปรับสารสื่อประสาทในสมองอยู่นั้น ทำให้การสื่อสารนั้นเป็นเรื่องที่ยุ่งยากแล้วก็ติดขัดขึ้นมาได้ทันที ขณะเดียวกัน ถ้าเราในฐานะผู้ดูแล จะไปใช้ลูกเล่นเทคนิค หรือคำพูดที่มีเงื่อนไขพิเศษใดๆเนี่ย ผมในฐานะตัวแทนของผู้มีประสบการณ์ตรงที่อยู่กับอาการของโรคทางด้านจิตเวชมากว่า 25 ปี จนกระทั่งฟื้นคืนมาได้ในปัจจุบันนั้น ขอบอกให้ทราบเลยครับ ด้วยความรักและเคารพทุกท่าน ขออนุญาตนะครับ ผู้มีประสบการณ์ตรงที่อยู่กับอาการทางจิตเวชนั้น ถึงเขาจะป่วยทางด้านจิตเวช แต่ขอโทษนะครับ เขาไม่ได้โง่ การรู้คิดและการทำความเข้าใจนั้น เขายังทำได้อยู่ครับเพียงแต่เขาไม่สามารถสื่อสารออกมา อาจจะพูดออกมาได้น้อย หรือแสดงออกได้น้อย ด้วยอาการของโรคหรือยา แต่ด้วยความที่เขายังมีสมองและสติปัญญาอยู่ หากเราใช้เทคนิคลูกเล่นหรือไม่จริงใจใดๆกับเขาเนี่ย เขารู้ครับ และถ้าเราทำในสิ่งที่ไม่จริงใจหรือมีลูกเล่นกับเขาเนี่ย มันจะยิ่งเป็นการซ้ำเติมบาดแผลใจให้กับเขาคราวนี้ถ้าเราบอกว่าอ้าวไม่มีลูกเล่น ทุกคนก็อยากจะพูดกับผู้ที่อยู่กับอาการอย่างดี แต่ด้วยอาการของโรคด้วยสภาพต่างๆ มันไม่เอื้ออำนวย แล้วจะให้เราทำอย่างไรล่ะ จะสื่อสารอย่างไรดี นี่แหละครับ จึงเป็นสาเหตุที่เรามาพูดคุยกันในวันนี้ ในหัวข้อ การสื่อสารจากใจถึงใจ นะครับ โดยเริ่มต้นจากข้อแรกครับ มนุษย์ทุกคน ชอบพูดมากกว่าชอบฟัง นี่คือสัญชาตญาณ เพราะมนุษย์ทุกคนต้องการการยอมรับ จึงอยากจะสื่อสารออกไป เพราะฉะนั้นระหว่างผู้ดูแลกับผู้ที่อยู่กับอาการของโรค เมื่อเราอยากจะช่วยเหลือเขา แต่เรากลับเป็นฝ่ายพูด เป็นฝ่าย สั่ง เป็นฝ่ายกำหนด ท้ายที่สุดมันเลยเกิดความเหินห่าง เพราะฉะนั้นข้อแรกครับ ข้อแรกคือ เรากลับมารับฟังผู้ที่อยู่กับอาการทางจิตเวชจากใจถึงใจ ฟังอย่างไรครับ เริ่มจากคำถามง่ายๆว่า ช่วงนี้รู้สึกอย่างไร วันนี้เป็นยังไงบ้าง เล่าให้แม่ฟัง เล่าให้พ่อฟัง เล่าให้เราซึ่งเป็นคนรัก เป็นพี่เป็นน้อง เป็นเพื่อนสนิทฟัง ถ้าเขายังไม่อยากพูดอะไร เรานั่งเป็นเพื่อนก็ได้ครับ ขออานั่งเป็นเพื่อน ขอพ่อนั่งเป็นเพื่อนใกล้ๆ ถ้าลูกมีอะไรอยากจะพูดเมื่อไหร่ พ่อพร้อมจะฟังนะครับ เมื่อเขาเริ่มพูด สิ่งที่เราจะทำคือ 1 ไม่ขัดจังหวะ 2 เราจะไม่พูดแทรก 3 เราจะไม่ถามแทรก 4 เราจะไม่ไปตัดสินเขาว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นถูกหรือผิด 5 เราจะตั้งใจฟัง มองหน้าเขา สบตาเขาบ้าง สลับกับการพยักหน้า หรืออาจจะส่งเสียงเบาๆว่า อืม อ๋อ นะครับ สิ่งเหล่านี้จะเพิ่มความมั่นอกมั่นใจระหว่างกัน จะเพิ่มความเชื่อถือระหว่างกัน อย่านึกนะครับว่าคนในครอบครัวที่ใกล้ชิดนั้น เวลาที่ผู้อยู่กับอาการจิตเวชเขามีอาการ เขาจะไว้วางใจเราทั้งหมด อาจจะด้วยอาการของโรค อาจจะด้วยประสบการณ์ที่มีการ ขัดแย้งกันหรือถกเถียงกันมาก่อน หรือมีการกระทำอะไรที่ทำให้เราเหมือนกับว่าห่างเหินกัน การรับฟังนี่แหละครับ จะทำให้ผู้ฟื้นคืนหรือผู้ที่อยู่กับอาการ เขารับรู้ได้ว่า วันนี้คนที่เขารักเปลี่ยนไปนะ รับฟังเขามากขึ้น ให้เวลาเขามากขึ้น ไม่ทำอะไรแบบฉาบฉวยหรือลูกเล่น แต่เปิดใจและมีเวลา ที่จะรับฟังเขา เมื่อเขาพูดจนจบกระแสความ เรามีอะไรอยากสื่อสารกลับ เราก็ค่อยทำในตอนนั้นครับ จะเห็นความแตกต่างอย่างมากมาย แล้วถ้าเพียงครั้งแรกไม่ได้ผล ระยะเวลาที่ทำต่อเนื่องยาวนานในการรับฟังนั้น จะพิสูจน์ความจริงใจ และความปรารถนาดีของเขาให้เขาสัมผัสได้ครับ การเป็นผู้รับฟังนั้นไม่ง่ายหรอกครับ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราเข้าใจกันทั่วไป เพราะการรับฟังจากใจนั้น ต้องการจิตใจที่กว้างขวางยิ่งใหญ่จากท่าน ถ้าใจเราไม่กว้างขวางพอ เขาพูดอะไรมานิดนึงขัดใจเรา เราก็รีบตัดบท เราก็รีบออกคำสั่ง เราก็รีบขัดแย้งเขาทันที เพราะฉะนั้นการเป็นผู้รับฟังนั้นใช้หัวใจที่ยิ่งใหญ่ครับ หัวใจที่เปิดกว้างด้วยเมตตา ด้วยความรักแท้อันบริสุทธิ์ หวังอยากจะเข้าใจเขาอย่างลึกซึ้ง จึงเปิดใจกว้างให้เขาพูดได้อย่างเต็มที่ จนสิ้นกระแสความ อาจจะเป็น 5 นาที 10 นาที หรือเป็นชั่วโมง สุดแล้วแต่ภาวะความรู้สึก และอาการของเขาในช่วงนั้น เมื่อคุณมีใจกว้างที่ยิ่งใหญ่รับฟัง สิ่งที่คุณจะได้รับกลับอย่างคาดไม่ถึงคือ คุณจะได้รับความไว้วางใจ คุณจะได้รับความรัก และความรู้สึกที่แท้ ความผูกพันจากก้นบึ้งของหัวใจกลับมา ขอเชิญชวนนะครับ วันนี้มารับฟังซึ่งกันและกัน เปิดใจให้กว้าง แล้วต้อนรับคนที่เรารัก กลับบ้าน ต้อนรับคนที่เรารัก กลับสู่อ้อมกอด กลับสู่ก้นบึ้งแห่งดวงใจที่มีแต่ความรักแท้ให้กับเขา ผมเชื่อมั่นเหลือเกิน ว่าทุกคนมีพลังความรักแท้ที่ยิ่งใหญ่ ปรารถนาเห็นคนที่รักพ้นจากความทุกข์ มีความสุข วันนี้คุณได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของผู้มีประสบการณ์ตรงกับอาการของโรคทางด้านจิตเวชแล้วครับ คุณได้เปิดใจ มอบรักแท้และความอบอุ่นในการรับฟังหัวใจของเขา ว่าเขาทุกข์ระทมขมขื่นอย่างไร ว่าเขามีปัญหาหนักหนาสาหัสแค่ไหน และผมเชื่อมั่นเหลือเกิน ว่าระหว่างผู้ดูแล และผู้มีประสบการณ์ตรงนั้น จะกลับมามอบความรักจากก้นบึ้งของหัวใจให้แก่กันได้อีกครั้งหนึ่ง นั่นแหละครับ ก้าวแรกของการฟื้นคืนสู่สุขภาวะ แสงเงินแสงทองยามรุ่งอรุณปรากฏแล้วครับ ในดวงใจของทุกท่าน ผมขอคารวะ และขอชื่นชมจากใจ และพบกันใหม่ เมื่อคุณต้องการครับ